สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ก๊อตด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านสวนเนื้อที่ขนาด1ไร่ นี่เลย
ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะสวนถามว่า1 ไร่เนี่ย ของเยอะขนาดเนี้ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกัน
อย่างแรกเลยด้านหลัง
นี่เห็นไหมคะ
โดดๆเลย
ติดดกๆเนี่ยคือมะม่วงที่นี่มีหลากหลายสายพันธุ์
ครับ
ที่เด่นๆเลยก็คือนี่แหละค่ะน้ำดอกไม้ เขียวเสวย อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เลยนะงาช้างแดง
งาช้างแดงแดงจักรพรรดินี่
อะไรพวกเนี้ยค่ะแต่ว่าทีนี้นอกจากตรงนี้มะม่วงนั่นนะคะของเราก็ยังนี่ค่ะมะนาว
มะนาวสวยๆเลยดูต้นดิโอ้โห
ตอนนี้กำลังออกดอกนะคะนี่ออกลูกซุ่มเลยนะ
นี่
เนี่ยค่ะแต่ก็คือแต่ว่ากำลังออกดอกนะคะแล้วก็ขนุน
นี่ มี ขนุน นี่ของขึ้นชื่อต้องมีขนุน
ละมุดอยู่ทางฝั่งนู้นแต่ว่าเดินไกลไปนิดนึงเราชี้ให้ดูกันแล้วกันเนี่ยค่ะละมุดนะคะออกลูกเลยเหมือนกันแล้วก็เนี่ยค่ะลิ้นจี่
นี่ ลิ้นจี่ก็ม
ลิ้นีจี่ลำถ้ามีลิ้นจี่ก็ต้องมีลำไย ถ้างั้นเดี๋ยวพาออกมาเดินป่ะ จะบอกว่าในสวนเนี่ยค่ะนอกจากจะมี เขาเรียกว่าสวนผสมผสานเนาะ
ครับผม
เราก็ยังมีนี่เลย
เล้าไก่
ที่เลี้ยงไก่ด้วยนะ แต่ว่าไม่อยากยุ่งของเขา
ต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นไก่ชนเจ้าของเขาเลี้ยงไก่ชน
เขาเลี้ยงไก่ชน เพราะฉะนั้นก็คือว่าต้องเซฟนิดนึงอะค่ะเดี๋ยวเราเอาเชื้อโรคไปเข้าไปแล้วเดี๋ยวไก่เขาไม่สบาย <laughs> นะคะก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาเดินออกนิดนึง
นี่ อยากให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ยพื้นที่1ไร่เนี่ยโหปลูกได้เยอะมากเลยนะ
ใช่เนี่ยค่ะมีฝรั่งอ่ะขอกลับไปดูนิดนึง
นี่
เนี่ยค่ะลิ้นจี่มะขามเอ่ยอะไรเอ่ยกล้วยอะไรต่างๆนะคะเนี่ยอยู่ในตรงนี้
มีให้แล้วนะ
เนี่ยนะคะอยู่นั้นนี่หมดเลยนะ
เนี่ยดูดิ
แต่พอเวลาเดินมันจะวนไปวนมาเพราะว่าสวนของเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะเรียงเป็นระเบียบอยู่
เขาปลูกไว้หลากหลายมากเลย
เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่นะคะพวกฝรั่งกิมจู
มีอะไรนะลิ้นฟ้าเพกานี่
เพกาลิ้นฟ้าอันนี้เขาตัดต้นไว้เขาตอนไว้ นะคะแล้วก็มะลุม
มะรุมก็มี
อันนี้ก็ฝรั่งอีกเหมือนกันนะคะแล้วก็มาถึงตรงนี้ตึ๊ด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 
อันนี้ต้องบอกแปลงนี้เขาไม่ได้มีรั้วด้านข้างให้นะ
ใช่
ตัวนี้จะเป็นเขตด้านข้างของเรา
ตรงที่เราเดินเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเดิมทีเขาเป็นแบบเขาเรียกอะไรพี่น้องกันแปลงติดกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นก็คือตรงต้นหม่อนเนี่ยก็คือของญาติเขาแหละ
ครับผม
ของเราก็คือตรงที่เดินเนี่ยค่ะสังเกตก็คือ เขาเรียกนะท่อน้ำเนี่ยค่ะเนี่ยท่อน้ำคือเขตเลย
แนวท่อน้ำ นี่ให้ดูน้ำจิ้มก่อนนี้ด้านซ้ายมือผมนี่จะเป็นบ้านนะ
เนี่ยค่ะ เป็นบ้าน
แต่เรายังไม่ดูบ้านเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าบ้านก่อน
แต่เดี๋ยวก่อน ต่ำๆนิดนึง เขาก็ปลูกเนี่ยค่ะมะเขือ
ผักสวนครัวมีหมดนะ
ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้กินด้วยนะ
กระพงกะเพรามีตะไคร้มี
ใช่ อันนั้นมะเขือเทศ แต่ว่ามะเขือเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบ
มะเขือม่วงไอ้นี่มีลูกเดี๋ยวเอาลูกให้ดู
พันธุ์สีม่วง มี
นี่นี่
เนี่ยค่ะ
มานี่เก็บกินได้เลย
นะ
นี่
เนี่ยค่ะ
ด้านหน้าบ้านก็จะมีพวกมะม่วงนี่
เนี่ยพวกเนี้ยค่ะมะม่วง
โอ้โห
อันนี้
โอ้โหลุ่มล่ำ
เห็นยัง
ดก
คืออันนู้นก็เหมือนกันนะคะอันนั้นก็ติดลูกเหมือนกันแต่ว่าลูกมันยังเล็ก
ก่อนกลับบ้านเดี๋ยวขอเขาไปด้วยสักลูกสองลูก
โอ้ไปจิ้มอะไร <laughs> จิ้มเกลือโอเค
จิ้มเกลือนะเปรี้ยวปากเห็นม่วงเปรี้ยวปากนี่
เนี่ยค่ะเนี่ยมะเขือเปราะอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยคือเขาปลูกเอาไว้หมดเลย
เนี่ยครับ1 ไร่โถทำได้หลากหลายมากเลย
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเดินมาแนวตามแนวตะเข็บเลยก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านนิดนึง
เนี่ยค่ะก็คือมะม่วงแล้วก็เนี่ยค่ะคือมะนาวอีกนี่ก็คือของเรานะ
นี่ มีมะนาวมีข่าพร้อม
ใช่เพราะฉะนั้นก็คือมาที่เนี่ยค่ะเขาเน้นทำเขาเรียกทำกับข้าวได้
คือแบบไม่ต้องไปซื้ออะไรเยอะแยะมากมาย
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่เขาถึงมี2ครัว เดี๋ยวพาเข้าไปดู
น้ำจิ้มเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาเข้าไปดู
อันนี้มาดูหน้าบ้านมาเริ่มที่หน้าบ้านอีกทีนึง
เราเดินออกมาถึงนี่เนี่ยค่ะพวกแดงจักรพรรดินะคะก็จะอยู่ตรงนี้ อุ้ยมีแขกมารับละถึงนี่เลย
มีแขกมารับเพียบเลย
<laughs> แล้วจุดที่ยืนอยู่นี่นะคะอันนี้ก็คือหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
นี่แหละค่ะบ้านหลังนี้เลย บ้านเลขที่ก่อนเลย 88/4
โอ้โหเลขสวยๆเลยเป็นไง
ใช่และที่ยืนอยู่เนี่ยค่ะคือถนนหน้าบ้าน แพนไปทางนู้นหน่อยนึง
มีเพื่อนบ้านอะไรล้อมาเห็นราคาเพื่อนบ้านเลย
อันนี้จากตรงนี้ค่ะไปถึงหน้าแปลงตรงหน้าปากทางนะคะ
ครับผม ไอ้ในหน้าปากทาง หน้าปากซอย
ตรงนั้นนะคะ300 เมตรเป็นถนนลาดยาง
300 เมตร ครับผม
นะคะแล้วหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
แต่ไม่ต้องกลัวที่แดดจะร้อนนะนี่เพราะว่า
ใช่
ตัวบ้านก็ทำชายคายื่นออกมาไม่ต้องกลัวแดดส่องและด้านหลังผมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนี่
ให้ดูด้านหลังผมนิดนึง โอ้โหดูดิเป็นสวนป่าของเพื่อนบ้านนะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหร่มรื่นไม่ต้องกลัวว่าแดดส่องแน่นอน
ใช่แล้วก็ชายคาหน้าบ้านเนี่ยโอ้ยื่นมาอย่างดีนะคะกันแดดอย่างดีเลย
ทำมาเพื่อแล้วโอ้โห นี่เวลา บ่าย 3 โมงนะดูแดดนี่เป็นไง
ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในบ้านก่อนดีกว่า
เดี๋ยวพาไปดูในบ้านดีกว่าทีนี้
เดี๋ยวก่อนเห็นไหมคะด้านข้างเนี่ยอันเนี้ยที่เขาต่อชายคาออกมาเนี่ยค่ะ
ต่อเป็นที่จอดรถเป็นอะไรเรียบร้อยเลย
อันนี้ที่จอดรถ สบายๆเลย
สบายสบายเลย
แล้วด้านหน้าบ้านมา
เดี๋ยวพาดูระเบียงนิดนึง
อันเนี้ย ชอบนะตรงเนี้ยที่ต่อเข้ามาเนี่ยค่ะ
เห็นไหม
ต่อ
ตัวแดดเนี่ยไม่สามารถส่องถึงตัวบ้านได้เลย
ใช่อ่ะมาเดี๋ยวถอดรองเท้าเข้าไปเลย
โอ้โหไม่ต้องห่วงเรื่องแดดร้อนเลย
นี่เลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวทางเข้าปั๊บ
เขาก็มีประตูกันให้เรียบร้อย
เผื่อใครเลี้ยงน้องหมาหรือว่าอะไรนะคะนี่เลย
บ้านหลังนี้นะครับ2 ห้องนอน2 ห้องน้ำ
สองห้องน้ำ
1 ห้องครัว1 ห้องโถงก็มีครัวนอกอีกที่หนึ่งด้วย
ต้องบอกว่าสองห้องน้ำที่พูดถึงเนี่ยค่ะคือเขาแยกก็คือเป็นห้องอาบน้ำ
แล้วก็
กับห้องถ่ายหนักเบาแยกกันอยู่ งั้นเดี๋ยวเข้ามาป่ะ
โอ้โหนี่
นี่อันนี้คือโถง
กว้างๆเลยโปร่งๆโล่งๆแล้วด้านซ้ายมือผมนี่จะเป็นห้องนอน2
ใช่ค่ะเป็นโถง
ห้อง
ขนาดเท่าไหร่นะ
ประมาณ3 คูณ 3 เมตรทั้ง2 ห้องเลย
นะคะมาเดี๋ยวพาดู
เปิดไฟนิดนึง
เนี่ยค่ะก็คือตรงเนี้ยค่ะเป็นหน้าต่างนะคะ
แล้วมีหน้าต่างมี
ทั้งสองด้านนะคะหน้าบ้านกันนี้
บ้านหลังนี้เขามีแอร์ให้2 เครื่องนะครับหลังนี้
อ๋อมีแอร์ให้2 ตัว
ห้องที่ 1 มีห้องที่2
นี่ค่ะ
ขนาดห้องเท่ากันเลยนี่
ป๊า นะคะ นี่เลยค่ะ
เป็นไง
แต่ว่าห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างแค่ข้างเดียว
ข้างเดียว
อ่ะ
ให้ดูรอบๆนิดนึง
ปึ๊บ
นี่ก็เป็นด้านหน้านี่
นะคะ
มีฝ้าลงฝ้าหลุมเรียบร้อย
ใช่นี่เลยค่ะแล้วก็เนี่ยแอร์
นี่แอร์ตัวใหญ่นี่ใหญ่เบิ้มอ่ะไปเดี๋ยวพาดูส่วนเป็น
ไปถ้างั้นเดี๋ยวพาไปดูในส่วนนี้
ห้องครัว
ป๊าด
เปิดมาแล้วจะเจอห้องครัว
ครัวนี่ใหญ่นะ
ใหญ่มากเลยอันนี้เป็นครัวเบา
จะบอกว่าครัวหนักก็ได้
ก็ได้นะ
<laughs> เพราะว่ากว้างมากเลยแล้วก็ถือว่า มีครบเลยนะครบฟังก์ชัน
มีครบเลย
นะคะมีเนี่ยค่ะที่เปิดเก็บของนู่นนี่นั่นนะคะ
ที่กงที่เก็บของพร้อม
แล้วก็ถึงตรงจุดที่เราจะมาบอกว่าห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำ2ห้องที่บอก
ใหญ่ๆด้วยนะ
ห้องนี้เป็น
ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำก็จะมีพวกอ่างล้างมือมีเชลฟ์อะไรให้เรียบร้อยเลย
ใช่จ้ะ ไป
นี่ แล้วห้องนี้ข้างๆกันเลย
เพื่อใครแบบอยากเข้า
นี่
ก็แยกเพื่อ
ก็แยก
บางคนอาบน้ำอยู่อยากเข้าห้องน้ำอ่ะก็ไม่ต้องมาต้องเคาะประตูอันนี้แยกไว้ให้แล้ว
อีกคนนึงปวดท้อง แยกเลย แบบอู้ฉันปวดท้องอีกคนนึงก็อาบน้ำอยู่จะไม่ต้องแย่งกัน
<laughs> ใช่อ่ะโอเคค่ะแล้วก็ตรงจุดนี้นะคะก็มาเชื่อมออกด้านหลังบ้าน
ด้านข้างนี่
เนี่ยค่ะที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ย
ที่เป็นรถจอดรถ
จอดรถสบายๆ
นี่เลย
เผื่อใครซื้อกับข้าวนะคะก็จอดรถตรงนี้แล้วก็เอาของเข้าครัว
ได้เลย
ทีนี้ครัวที่นี่เราบอกไปแล้วตั้งแต่แรกว่ามีสองครัว
มีสองครัว
ก็คือครัวข้างในอยู่ที่เราออกแบบแต่ถ้าเผื่อเราผัดของ
ครับผม
รสชาติอาหารจัดๆนะคะ
นี่ ก่อฟงก่อฟืนควันท่วมๆนี่เลย
ปิ้งย่างก่อไฟ นี่เลย ครัวนี้เป็นครัวนอก
มีนะเตาอั้งหลวงโล่พร้อมเลยเห็นไหม
แต่โดยส่วนตัวชอบครัวนอกค่ะเผื่อว่าขาดพริกก็วิ่งไปเก็บพริกขาดมะนาวไปเก็บมะนาว
โอ้โหเป็นไง
อันนี้ชอบแบบนี้ แล้วก็พวกวางเครื่องซักผ้าเขาเรียกว่าลานซักล้าง
ครับผม
ตากอะไรต่างๆนะคะสามารถมาออกแบบที่นี่ได้เลย
ใช้ตรงนี้ได้เลย
ใช่
นี่อยากเห็นว่านี่พื้นที่1 ไร่ปลูกอะไรได้เยอะแยะมากมายไก่กอง
เมื่อ แต่ตอนนั้นเราเดินแค่ซีกเดียวนะ
ครับผม
อ่ะอยากพามาดูนิดนึง
เดี๋ยวมาดูด้านข้างนิดนึงนี่
อ่ะนี่กันนะกันจริงๆอะค่ะฟากเนี้ย แนวเขตของเราอะค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้
แนวต้นน้อยนา
ที่อยู่เนี่ยค่ะแนวต้นน้อยหนาทั้งนี้เลยค่ะเป็นพวกต้นชมพู่ต้นอะไรพวกนู้นนะคะที่ยาวไปถึงด้านหลัง
นี่ โอ้เพียบพร้อม ครบหมด
นะคะอันนี้บอกได้เลยว่าเนื้อที่1 ไร่เนี่ย อธิบายเรื่องต้นไม้เนี่ยก็แค่ไปครึ่งคลิปแล้วมั้ง
ต้นไม้เยอะ
<laughs> เพราะว่า ต้นไม้คือสวนบ้านสวนอันนี้เป็นบ้านสวนจริงๆเลย
บ้านสวนจริงๆเลย
ใช่ค่ะมานี่ก็คือพร้อมสับที่คุณนะคะสามารถที่จะมานั่งเนี่ยคือร่มรื่นเนี่ย
พวกผลไม้ก็มีผลให้เก็บเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แล้วเราขอสรุปนะคะบ้านหลังนี้นะคะเนื้อที่ 1 ไร่นะคะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยค่ะเนื้อที่ใช้สอยนะคะอยู่
ครับผม 140 ตารางเมตรโดยประมาณนะ
นะคะแล้วก็เอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จ
ครับผม
มาในราคา 1,800,000 บาท
โอ้โห
อันนี้รวมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
รวมค่าโอนราคาดีงาม แล้วเรื่องทำเล location เป็นไงบ้างครับ
ทำเล location บอกได้เลยนะคะจากตรงจุดนี้นะ เอาเป็นระยะนี้ก่อนค่ะจากหน้าบ้านไปยังถนนลาดยางเนี่ย
อ่า
300 เมตร
หน้าปากซอย300 เมตร
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปตรงพวกกาแฟอเมซอนอะไรต่างๆที่เราจะไปเนี่ยค่ะ6 กิโล
อ่า
ก็โรงพยาบาลก็เป็น7 กิโล
อ่า
ตรงนี้คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงนะคะ
ครับผมอ่า
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยพวกตลาดสดต่างๆ
ครับ
8 กิโลค่ะคือเลี้ยวขวา
อ่า ก็คือตลาดจอมบึง
เพราะฉะนั้นก็คือในเขตในความสะดวกสบายบอกได้เลยว่าสะดวกสบายค่ะ
อ่า
มีเพื่อนบ้านไหม
พร้อมเลยเพื่อนบ้านอะไรล้อมเลย
เพื่อนบ้านลอยล้อมซ้ายขวานะคะบอกได้เลยอันนี้คือสบายๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครถ้าเกิดว่าอยากจะไปห้างนะคะเข้า
อ่า ครับผม อ่า ตัวเมือง
ตัวจังหวัดราชบุรี
ครับผม
อันนี้ก็30 กิโล
โอ้โหสะดวกสบาย
แล้วถ้าเกิดว่าจะต่อไปอีกหน่อยนึงเข้ากรุงเทพ
อ่า อ่าเอาไปสุด
96 กิโล
อ่าเดินทางมาสักชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วอ่า
ใช่เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าความสะดวกสบายสะดวกสบายค่ะ
อ่า
แล้วก็ใครที่มีความรู้สึกว่า อยากจะมาเกษียณ
อ่า
ตรงนี้คุณไม่ต้องมาเริ่มจากที่เปล่าค่อยๆปลูกต้นเล็กแล้ว
เขาทำมาให้แล้วอ่า
มีกินมีใช้เลย
อ่ามาถึง
ต้องบอกอย่างนี้เลย
เก็บ
มีหน้าที่มารดน้ำต้นไม้มาใส่ปุ๋ยอีกหน่อยนึง
อ่า
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ถามว่าพร้อมไหมพร้อมจริงๆ
พร้อมโอ้โห ราคาก็ดีทำเลก็ดี
เพราะฉะนั้นใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรใต้ล่างนี้เลยนะคะได้คลิปนี้
อ่าเดี๋ยวขึ้นมาให้
สำหรับวันนี้ขวัญนะคะต้องขอลาไปก่อนนะแล้วก็น้องก๊อตด้วยเนาะ <laughs> โอเค
อ่า ลืมแล้ว
ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ